ท่านผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้แล้วนะครับการลงประชามติจะ Brexit หรือว่าจะ Remain แต่ที่แน่ๆการสวิงไปมาของผลสำรวจล่วงหน้าทำให้สินทรัพย์ในตลาดโลกหุ้นทองคำนะครับสวิงไปสวิงมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำถ้าเกิดใครตามกันตั้งแต่วันศุกร์ครับสนุกสนานทีเดียวถ้าเกิดใครที่ trading แบบเรียกว่าเป็นรายชั่วโมงหรือตามตลาดติดๆเนี่ยสนุกแน่นอนแต่ใครที่ถือระยะกลางกับระยะยาวอันนี้อาจจะต้องลุ้นๆหน่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อครับท่านผู้ชมว่าทองคำมีทิศทางไปทางไหนบ้างนะครับวันนี้พูดคุยกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณอ๋องค่ะ
โอ้โหเรียกว่าระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ภายในวันเลยนะฮะแล้วก็หลายวันติดต่อกันแล้วที่เคลื่อนไหวแบบนี้
ค่ะ เชื่อว่าสัปดาห์นี้การแกว่งตัวของทองคำเนี่ยน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าสัปดาห์นี้จะมีไฮไลท์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการทำ
ฮะ
testify ของนางเจเน็ตเยเลนซึ่งแต่ละอันที่ที่เธอออกมากล่าว เชื่อว่านักลงทุนคงจะมาตีความเป็นนู่นเป็นนี่ เพราะฉะนั้นการแกว่งตัวจะเริ่มตั้งแต่วันอังคารวันพุธไปจนถึงวันที่ประกาศ
ฮะ
Brexit แล้ววันนั้นถ้าโพลออกมาเป็นบวกเป็นลบเราเชื่อว่าตลาดน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างเยอะ
ครับ อ๋อเดี๋ยวมาดูกันละกันครับท่านผู้ชมว่าตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับแกว่งที่บอกว่ามากนี้มากขนาดไหนแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าอังคารถึงพฤหัสนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอภาพแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าโอ้แกว่งกันสุดยอดจริงๆเพราะว่าตอนแรกขึ้นไปไฮหนึ่งสามหนึ่งห้าเข้าใจว่าน่าจะสบายใจไปได้แล้วนะฮะ
ไปไม่รอด
<laughs> กลับมาที่เดิม
พอไปถึงทำไฮส่วนใหญ่นักลงทุนที่ซื้อซื้อกันไว้ ก็ขอทำกำไรระยะสั้น เอาที่เห็นข้างหน้าก่อนที่จะรอจนถึงไอ้วันนั้นก็เป็นความคิดที่ถูกเพราะตรงนั้นร่วงลงมาเกือบสี่ห้าสิบเหรียญก็ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ
อ่า อ่า ครับ
ค่ะ
อ่ะนี่ครับ
ถ้าดูจากสไลด์อันนี้นะคะ การแกว่งตัวของทองคำในเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
เยอะมาก
จากนั่นน่ะต่ำสุดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าที่ตอนแรกลุ้นกันจะหลุดไม่หลุดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ไปจนถึง high หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลักๆมีแค่เรื่องการจ้างงานนอกภาคเกษตร ซึ่งเอ่อเซอร์ไพรส์จากที่ประเมินไว้ที่แสนหกแสนเจ็ดออกมาเหลือแสนสามหมื่นแปดอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
อันนั้นเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งที่หนึ่งที่ทำให้ทองคำดีดขึ้นมาแรงๆ แล้วก็จะเป็นการเอ่อประเมินเรื่องจะเปิดเอ่อจะ ปรับอัตราดอกเบี้ยของเฟดไหม
ครับ
เนี่ยแล้วก็พุ่งกันมาเรื่อยๆ จนไปทำ high ที่หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า
นี่นะฮะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อันนี้อันนี้ที่ที่ขึ้นไปแดงๆข้างบนนั่นเลยนะฮะ
ค่ะ พอถึงตรงจุด peak นั้นเราก็เชื่อว่านักลงทุนหลายๆกลุ่มก็มองประเมินว่าจะต้องไปต่อ
ฮะ
มีเซอร์ไพรส์นางโจคอฟสสสังกัดพรรคแรงงานของอังกฤษ
ฮะ
ถูกสังหารถูกลอบสังหารก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเพราะว่านาง โจคอฟเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนให้ไม่ให้ออกจากยูโรโซน
ครับ
เพราะฉะนั้นพอหลังจากนางโจคอฟโดนโดน รอบลอบสังหารแล้วเนี่ย โพลที่เคยเห็นว่ายังไงยังไงซะ อังกฤษจะออกมาจากยูโรโซน
ฮะ
เริ่มเปลี่ยนไป จาก ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ มาเป็น สี่สิบสี่ กับ สี่สิบสอง
กลับมาลุ้นหลัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ กันเหมือนเดิมอีกแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สัปดาห์นี้มีไฮไลท์ค่อนข้างเยอะที่ต้องติดตามนะคะ
ครับ อ่ะนี่ก็เป็นราคาทองคำนะครับแล้วก็อย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไปว่าลงมา สองเปอร์เซ็นต์ ดีดกลับขึ้นไป test หนึ่งพันสามร้อย อีกรอบก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับคราวนี้
ใช่ค่ะ
อะไรเดี๋ยวมาดูกันก่อนท่านผู้ชมว่าปัจจัยมีอะไรบ้างเลยเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะครับว่าแถวไหนแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ เราก็มาคุยกันถึงตรงๆเลยคือตัว Brexit เองเนี่ย
ฮะ
ถ้าประชาพิจารณ์ออกมาเป็นบวก ก็คือหมายถึงว่ายังคงอยู่ในกลุ่มยูโรโซน
ฮะ
ทองคำจะถูกกดดันค่ะ เขาประเมินว่าจะถูกกดดันลงมาถึง ห้าสิบ เอ่อ ห้า เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อ โลแรกน่าจะเห็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็โลสุดหน้าทาง เอช เอส บี ซี ประเมินไว้ว่าน่าจะมีโอกาสเห็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
ถ้าถ้ายังอยู่
ถ้ายังอยู่
ทองนี่ลงนี่คือห้าสิบหก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐ
เพราะว่ามันจะสวน คือตอนนี้การลงทุนทองคำมันต่างกับการลงทุนอย่างเออเมื่อก่อน เมื่อก่อนการลงทุนทองคำเป็น
ฮะ
safe haven เป็นที่สะสม แต่ตอนนี้นอกจากเป็น safe haven แล้วเป็นที่โยก asset อีก
อ๋อ
โยกมาจาก ยู เอส currency เข้าทองยูโรเข้าทอง
ครับ
หรือแม้กระทั่งหุ้นตราสารหุ้นตราสารตราสารหนี้ตราสารทุนก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาประเมินว่าถ้ายัง
ครับ
remain
ถ้ายังอยู่ทองลงแน่แปลว่าถ้าเกิด
ทองจะลงมาขนาดนี้ใช่ค่ะ
leave ถ้า Brexit ตามชื่อจริงๆ
ค่ะ ถ้าออกจากยูโรโซน เขาเชื่อว่าจะมีโอกาสเห็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ฮะ
อาทิตย์นี้ประเมินกว้างขนาดร้อยเหรียญ ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพนี้เท่าไหร่
คือ ต้องบอกว่าให้ให้ค่ากับความเสี่ยงค่อนข้างเยอะโอกาสที่จะดีดไปทางใดทางหนึ่ง
สูงมาก สูงมากค่ะ
ฮะ
แล้วก็ถ้าถ้ามีโอกาสไปเห็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถ้า leave
ครับ
ประเมินต่อไปว่าปีนี้มีโอกาสเห็น หนึ่งพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะว่านอกจากตัวนี้แล้วเป็นปัญหาหลักแล้ว ก็ยังมีปัญหาเรื่องเอ่อเอ่อเศรษฐกิจทั้งยูโรโซน
ครับ
ทั้งญี่ปุ่นที่ทุกคนก็ต่างที่จะเอ่อปรับอัตราดอกเบี้ยของตัวเอง ก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ support ให้ทองคำมีโอกาสไปต่อ
ครับอันนี้เป็นหลักๆก่อนนะครับประเด็นในวันพฤหัสแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าก่อนหน้าอย่างที่คุณพวรรณบอกว่าอังคารพุธพฤหัสสามวันต้องดูติดกันเลยนะครับเดี๋ยวดูภาพถัดไปนะครับว่ามีอะไรที่ต้องดูกันบ้างนะครับ
ค่ะ เล่นจะออกมาแถลงข่าวก็เกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินทั้งสองวันเต็มๆ เพราะฉะนั้นการที่เธอออกมากล่าวเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าแต่จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยในปีนี้กี่ครั้งกี่ครั้งหรือแปะสั้นยาวน่าจะทำสองวันนี้น่าจะทำให้ทองคำแกว่งตัวค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคะส่วนวันพฤหัสไฮไลท์ที่เคยมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเป็นจิ๊บจิ๊บ
อันนี้ ต้องหลบหลบทางให้เข้าไปก่อน
ใช่ค่ะเป็นจิ๊บจิ๊บไปละ
ยังไง Brexit ต้องมาก่อนแน่ๆ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนักลงทุนหลายๆกลุ่มเชื่อว่าคงจะต้องเปิดดูทีวีคอยกระติดกระแสเหมือนที่เราเลือกตั้งกันนะคะ
ครับ
ตอนช่วง moment นี้ใครนำใครเนี่ยตรงนี้เองเชื่อว่าจะมีผลกับการลงทุนใน วันนั้นทั้งวัน
อืม
มีโอกาสที่จะเห็นการแกว่งตัวจาก สามสิบถึงห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในวันนี้เลย
ในวันเดียวนะครับอ่าและจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพอเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งว่าแล้วถ้าเกิดจะลงทุนแนวรับแนวต้านเอาเอายังไงดีนะครับสำหรับต้องเรียกว่าเป็นสัปดาห์อันตรายจริงๆสัปดาห์นี้
ค่ะ ค่ะ ประเมินไว้กว้างมากค่ะ
ฮะ
แนวรับอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ
อันนี้รับรับลึกเลยนะครับ
รับลึกเลยนะคะแต่ถ้ารับแรกอยู่ที่
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เลยนะครับ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่
ฮะ
เอ่อถ้าเป็นเทียบบาทบ้านเราก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ย ถ้าเอ่อเป็นไปทางบวก เราประเมินว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เป็นต้านแรก ก็คือไฮสุดของปีนี้แหละค่ะ
ฮะ
ถ้าหลุดตรงนั้นก็ test ต่อไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าถึงห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แต่ถ้าออกมาประกาศประกาศออกมาว่าอังกฤษออกมาจากยูโรโซน
ครับ
นักลงทุนที่มีอยู่แล้วใจเย็นคอยไปขายแถวพันสาม
อ๋อ
ปลายปลายหรือพันสี่มีโอกาสได้ค่อนข้างสูงค่ะ
หมายถึงถ้าคนที่ซื้อเอาไว้ต่ำๆอยู่แล้วใจเย็นๆได้เลยถ้าถ้าออกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติไม่มีควรเสี่ยงควรลุ้นนะคุณพ่อเพราะเดี๋ยวนี้มีคนถามเยอะมากเลยว่าทองคำเอายังไงดีเพราะมันมีโอกาสไปได้ไกลเหมือนกันแต่โอกาสลบมันก็เยอะนะครับถ้าเกิดยังไม่มีของเข้าไปตอนนี้เสี่ยงไปไหมฮะ
คืออยู่ที่นักลงทุนรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน
อ่า
อยากลองลุ้นมันๆ ก็มีซะหน่อยนึงเพื่อลุ้นกับเขาเหมือนเราไปลุ้นบอลอะไรประมาณนี้
<laughs>
แต่ถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่ได้สูง
อ่า
ก็ถอยออกมาดูความเป็นไปได้
อืม
เพราะว่าเราเชื่อว่าณวันที่ประกาศออกมาแล้ว
ครับ
คงไม่ได้พุ่งไปทีเดียว พอหลังจากประกาศแล้วเราตั้งตัวได้
อ๋อ
ว่าเออเราเข้าเข้าแล้วสมมติว่าถ้าประกาศว่าออก
ครับ
ทองคำไป test แถว พันสามร้อยสิบห้า test แรก
อ่า
เข้าแถวนั้นก็ไม่เสียหายค่ะ
อ๋อ
เพราะมันมีโอกาสที่จะเห็นพันสามร้อยเก้าสิบปลายๆ
ครับคือคือโอกาสจากตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดประกาศออกมาต่อให้เคลื่อนไหวได้แรงจริงๆก็ยังมีโอกาสอีกเพราะว่าในระยะยาวเอาจริงที่บอกว่าไปถึงสิ้นปีมีโอกาส
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอย
ก็ยังโอเค
ก็ยังมีโอกาสทำกำไรได้อยู่
ก็ยังโอเค หรือว่ารอจะประกาศถ้ายังคง remain
ฮะ
นักลงทุนที่ลงทุน Gold Future ก็ยังคงสามารถ short ลงมาได้
อ๋อแต่ว่าก็คือแล้วแต่ความเสี่ยงว่านักลงทุนจะมองกันยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับวางแผนการลงทุนกันให้ดีนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกกันเลยว่าสำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงและก็ค่อนข้างผกผันกับทองคำนะครับดังนั้นนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าถ้ามีผสมผสานกันจัดสัดส่วนดีๆนะครับก็จะรับกับความเสี่ยงกับราคาทองคำหรือว่าราคาหุ้นที่ผันผวนในช่วงประกาศเรื่องของ Brexit ได้แต่ถ้าเกิดว่าจะทุ่มอันใดอันหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความเสี่ยงที่ต้องรับกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณพวรรณ์ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ